แตรเดิมนะครับ ปากแตรเดิม ส่วนอันนี้คือเป็นปากแตรของ KSPP นะครับ แตกต่างกันไหมก็ แตกต่างกันตรงเรื่องแค่รูอ่ะ มันก็ไม่ได้เท่า มันก็ไม่ได้ใหญ่กว่าเท่าไหร่หรอกครับ
Reach for the stars, 'cause we're aiming high.
กราบสวัสดีครับ อยู่กับผมโมโตไปเรื่อยนะครับ วันนี้ผมก็จะมา unboxing นะครับ ของชิ้นเนี้ย ผมได้มาจากในกลุ่ม หกห้าศูนย์ อาร์ หกห้าศูนย์ เอฟ นะครับ ซึ่งของชิ้นเนี้ยเขาก็ยังไม่ได้ใช้ ยังไม่ได้แกะเลย ซึ่งเขาเอามาปล่อย ของชิ้นเนี้ยผมได้ในราคาที่ค่อนข้างที่จะคุ้มค่าอยู่ ซึ่งต่างจากราคา ที่ไปซื้อมาใหม่ แต่ตอนนั้นน่ะ ผมหาซื้อไม่ได้แล้ว เพราะว่ามันเป็นของที่ค่อนข้างที่จะแรสำหรับ หกห้าศูนย์ เอฟ เลย ของที่ว่านี้คืออะไรก็เดี๋ยวผมจะแกะให้ชมพร้อมๆกันเลยละกันนะครับ ว่ามันจะเป็นหน้าตาเป็นอะไร
หน้าตาก็จะประมาณนี้เนาะ เป็นของ KSPP
KSPP ก็คือปากแตรซิ่งของ หกห้าศูนย์ เอฟ แล้วก็ หกห้าศูนย์ อาร์ นะครับ สินค้าตรงรุ่น ซึ่งสินค้าตัวนี้สามารถใช้ได้กับตัว หกห้าศูนย์ เอฟ แล้วก็ หกห้าศูนย์ อาร์ แต่จะไม่สามารถใช้กับตัว หกห้าศูนย์ อาร์ Gen สอง นะครับ ตัวเจ็ด ตัวโฉมใหม่ สินค้าเนี่ยมันจะเป็นดูออกคล้ายๆเหมือนเป็นงานปริ้น สาม ดี นะครับ เป็นพลาสติก สาม ดี ชิ้นงานที่ผมได้มาจะเป็นตัวสีแดงล้วนเนาะ ซึ่งเจ้าของเก่าเขาซื้อมา โอเค เดี๋ยวจะพาไปชมการติดตั้งกันเลยแล้วกันนะครับ Let's go
หลังจากที่ตอนนี้ผมก็ได้ถอด แฟริ่งด้านข้างตรงนี้เนาะ ก็จะถอดชิ้นนี้ประมาณน็อตประมาณห้าตัวหกตัว ไอ้น็อตข้างนอกห้าตัว แล้วก็น็อตตรงนี้อีกหนึ่งตัวก็เป็นหกตัวนะครับ พอเราถอดเรา หลังจากเราถอดด้านข้างเสร็จแล้วก็ เราก็จะต้องขันน็อตตัวนี้นะครับ เป็นบล็อกเป็นน็อตเบอร์สิบต้องใช้บล็อกขันนะครับ พอขันเสร็จแล้วเราก็จะยกฝาถังน้ำมันขึ้นมา แล้วเราก็จะเจอหม้อกรอง มา ตอนนี้ผมก็ ทำการ ทำการ ถอดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เหลือแต่ขันน็อตตรงข้างถัง บล็อกเบอร์สิบนะครับ มีฝั่งละตัวนะครับ วิธีการเปลี่ยนไส้กรองก็วิธีเดียวกันครับ พอดีว่า พอเราขันฝั่งนี้ พอเราฟังขันฝั่งนู้นเสร็จแล้วเราก็มาขันอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เพราะมันจะมีสองฝั่งนะครับ อ่ะพอเราขันเสร็จแล้วเราก็ ยกฝาถังขึ้นมา ก่อนจะยกเราก็ เปิดเบาะก่อนด้วยครับ
ตอนนี้เราก็จะทำการขัน ขันน็อตรอบๆตัวฝาครอบกรองอากาศเนาะ จะมีอยู่ทั้งหมด เก้า ตัว อยู่รอบๆจะมีอยู่ แปด ตัว แล้วก็มีอยู่ตรงกลางยึดอีกหนึ่งตัวนะครับ ส่วนตัวตรงกลางอ่ะต้องใช้ไขควงด้ามยาวนะครับ ถึงสามารถจะขันได้ เพราะว่า ตัวตรงกลางอ่ะมันอยู่ด้านในลึกเลย ใช้ตัวสั้นๆจะไม่สามารถขันได้ และต้องใช้ตัวที่ค่อนข้างที่จะหนาๆด้วย
อ่ะโอเค หลังจากที่เราถอดตัวฝาครอบ ฝาครอบกรองเสร็จแล้วเนาะ ก็จะเปิดออกมาก็จะเจออย่างนี้ ตอนนี้คือผมเปลี่ยนไส้กรองเป็นของ เอ่อ B BMC แล้วเนาะ ส่วนนี้คือเป็นปากแตรเดิม ปากแตรเดิมเนี่ย มันจะมีน็อตอยู่ประมาณ ฝั่งละสามจุดก็คือหกตัวเหมือนกัน แต่ว่าต้องใช้เครื่องมือช่วยหน่อย ไก่นี่ก็ขันดีจังเลย เดี๋ยวจับต้มแม่ง ก็เดี๋ยวจะต้องใช้ตัวตอก ไขควงตอกย้ำลงไปเนาะ สี่จุด เอ้ย หกจุด อย่างที่ว่าเนี้ย ส่วนตัวที่ผมจะใช้ก็คือ เนี่ยครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ตัวไขตอง ไขควงตอกแบบนี้เนาะ เดี๋ยวผมขอตอกก่อน ก็จะตอกประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราลองเปรียบเทียบกันดูนะครับ อันนี้ก็คือเป็น แต่เดิมนะครับ ปากแต่เดิม ส่วนอันนี้คือเป็นปากแต่ของ KSPP นะครับ อ่า ก็จะซึ่งจะเป็นอย่างนี้ มันแตกต่างกันไหม ก็ แตกต่างกันตรงเรื่องแค่ส่วนตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวชั้นเดียวเนาะ มันจะเป็นรูอ่ะ มันก็ไม่ได้เท่า มันก็ไม่ได้ใหญ่กว่าเท่าไหร่หรอกครับ นี่ครับ รูมันก็จะเท่ากันนะ เอาจริงๆ รูมันก็ไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่นะครับ แต่แค่ว่าตัวเนี้ยมันจะทำเป็นตัว อารมณ์คล้ายๆเหมือนเป็น แต่สองชั้นเนาะ หรือ ในความรู้สึกผมอะ เขาจะทำเหมือนประมาณว่าเป็นปากแตรสไลด์อะ เป็นเหมือนปากแตรที่แบบว่า มันจะสามารถรีดลมเข้าได้เยอะขึ้น แล้วก็ทำให้ลมมันไหลเข้าไปได้รวดเร็วขึ้นเนาะ โอเค ส่วนวิธีด้านใส่ก็คือ เอาด้านที่เรียบๆตรงเนี้ย ด้านที่เป็นโค้งๆเนี่ย เอาไว้ด้าน ด้านไว้ ไว้ ไว้ ไว้ตรงกลาง ส่วนที่เป็นเรียบๆเนี่ยไว้ด้านข้างเนาะ โอเค
ส่วนเราก็จะใช้น็อตตัวเดิมเนาะ น็อตเดิมติดรถมา แนะนำว่าต้องใช้ไขควง ไขควงตอกเนาะ เพราะไม่งั้นมันจะขันแล้วมันจะรูด นี่ก็เป็นวิดีโอแรกเนาะที่ผมแบบรื้อเครื่องทำเองเลยเนี่ย คือเมื่อก่อนเนี่ยเคยจะให้เพื่อนทำ แต่ตอนนี้คือไม่ค่อยมีเวลาได้เจอเพื่อนเท่าไหร่เนาะ เพราะว่าตอนนี้ผมก็มีเวลา ถ้ามีเวลาว่างๆเนี้ย ผมก็อาจจะทำเลยก็ได้ ไม่ต้องรอ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นกองซิ่งของ BMC นะครับ Made in Italy ส่วนปากแตรนี้ก็จะเป็นปากแตรที่ผมเพิ่งใส่ไป KSPP นะครับ ก็จะเป็นสีแดง ตัวนี้ก็จะเป็นสีแดงล้วนเนาะ โอเค ส่วนการขับขี่ว่า feeling มันจะแตกต่างกันยังไง เดี๋ยวเอาไว้ติดตามกันต่อไปแล้วกัน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องโมโตไปเรื่อยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมก็จะประกอบคันนี้ใส่ประกอบกับเหมือนเดิมก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะลองดูว่าจะเป็นยังไง เอาไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ ดูสภาพรถนี่ดิ ไม่เคยใหม่สักทีเลย